ขี้โกงพี่
เฮ้ยเครื่องกูถอยถอย
จะปั่นจริงเหรอ มันมานะ
ปั่นปั่นจริง ตัวอะไรมาวะ ว้ายเกชา
ก็บอกแล้วมันมา
ว้ายเกชา
มันช้าแหละ
ว้ายจะล้มภายในสาม
เฮ้ยแต่บ้านไหน
จะล้มภายในสาม
สอง
เครื่องเลย
ยังยังไม่ล้ม
สอง
เฮ้ยยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
โอเค
ยังไม่ล้ม
เมื่อไหร่มันล้มนะพี่
ยังยัง ได้อีก
พี่อยู่ไหนขอความขอความ
โอ้สวยคนนี้ก็มิสแกรนสวยคนนี้ก็มิสแกรน
นี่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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
โอ
เดี๋ยวโชว์
แล้ว
้
ข้อความน้องโชว์ข้อความ
เมนเอมมาแต่เกิดเมนเอมมาแต่เกิดครับ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
แล้ว
ช่วงสตาเดอแนะนำร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า หนึ่งแสนคน ว้ายเมย์ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame dot com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ ยู ไอ ดี เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม สาม ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด หนึ่งร้อย บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ หนีมาแล้วค่ะ ถอยไปนะคะถอยไปทุกคนมาแล้วเจอแน่บอกเลย อยากจะบอกว่า
พี่เป็นเมนอะไรครับ
เมนเอมม่าค่ะ เปลี่ยนเมนเรียบร้อย เปลี่ยนเมนทุกสัปดาห์นะเดี๋ยวเจอเมนเอมม่าแน่
ทำไมกันล่ะ
ทำไมอ่ะทำไมทำเสียงอย่างนั้นอ่ะเอมม่าไม่ดีตรงไหน
เอ็มมา ไปเล่นทนายดีกว่าเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอเมนเอมม่าคุณแน่ ทำไมเอมม่าไม่ดีตรงไหนวะเอมม่ามันจะดี
เดี๋ยวมันก็โอเคมัน
เอมม่าก็น่ารักก็พอแล้วป่ะ
A few minutes later.
ความมืดอันนี้เดียวละ
ร้านนั้นมันหัวชมพูให้อยู่ไง ไออิงมึงอะไรเนี่ยอิงมึงเลย
เดี๋ยวรันดูกล้องให้แป๊บนึง
มึงเล่นอะไรไร้สาระเนี่ย
ดูดู ดูกล้องแป๊บดูกล้องแป๊บ
เหมือนไม่มีกล้องนะไม่มีกล้องนะ
ไม่มีจอในโรงงานในโรงพยาบาล
ไม่มีโอเค
โอ้ย daddy daddy มีคนเดียวก็พอแล้ว โอ้ daddy มีคนเดียวก็พอแล้วครับ มันมาแล้ว
ที่ปั่นซะ
โอ้โหแล้วเขาเอาจริงเขาเอาเอมม่าจริง daddy ทำเอมม่า
และดีแดดดีโฮ
daddy เดียวคนเดียวของเอมม่าคือพ่อลีโอเขาไม่เอาแล้ว
ตัวไม่ไปปั่นนี่หรอ
เฮ้ยเขาไม่เอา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 บ้านเล็ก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 
เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้วไม่เอาไป
เอา เอาไม่เอา
ไม่เอา
<laughs> กูว่าแปลกๆละอิงกูว่าแปลกๆละ
นายคิดยังไงเมื่อไรสุสานนะฉันงงไปหมดแล้วไอ้ยอด
เอ อ เขาเห็นเอ็มม่าน่ารักเกินไปเขาเลยไม่เอา
มึงห้ามโดนแผลนะมึงมี
เออห้ามโดนนะเว้ย
พัวนะ
อย่าโดนน่ะ แล้วประเด็นคือ
ทุกคนมาจับวุ่นวายนิดนึง
เอ็มม่าเจอ daddy กูไม่ต้องพังแล้วก็อี <laughs> เออดี
ไม่ของจอกันพอดีด้วยนะ
เออพี่เปลี่ยนของเลยแล้วกันนะตอนนี้คือพังเก้าอี้กูไม่มีประโยชน์แล้ว
<laughs>
<laughs> ไร้ประโยชน์สิ้นดี
เปลี่ยนไปเลย
หยุดเอ้ยเขาไม่เอาแล้วเขาไปหา
หลุม
แม่ง
หลุม L
คนในซากคนในซาก
คนในซากโอเคครับ
เอ็มมาสองจุดศูนย์เนี่ย
โอเคครับ
หลุม L หลุม L หลุม L
คิดว่าเขามีบิงไหม
อืมอาจจะมีนะถ้าไม่ใช่
โอ้ดีเดอะเฮาส์
พิเปอร์
โอ้โห
ไม่เคยฟังแต่ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว hole in the house ว่ามีอะไรแปลกๆ
รู้สึกแปลกๆเออ
hole in the house there's is hole in the house <laughs>
วา วาวาวา ไม่เคยฟังแต่ว่ารู้สึกแปลก โทรไหนเอามาเอาให้ดีนะ
เอ้ย Access Certified Freak seven days a week <laughs> Big ad
ทำไมตัวเองรู้
<laughs> Put them on again weep yeah yeah <laughs> ว่ามีอะไรแปลกๆเฮ้ยเกินไป
จักวะ
daddy อ้าวโอ้ยเจ็บ
พี่คิวมาหาน้องพี่คิวมา
โอ้ย มึงอยู่ไหนวะเอามาแล้วมาแล้ว
เอาข้ามนะ
ยกเล่าพระแม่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 พี่
เอาสปินหน้าต่างไป
รันบังรันบังรันบัง
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่พี่
เอ้ยขอบคุณครับไปละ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 
โอเค ไม่พี่ก็น้องอ่ะทีเนี้ย
thank you thank you teacher
เอาพี่ต่อพี่ต่อ
thank you ใช่ใช่ใช่เอาพี่อยู่เอาพี่อยู่เอาพี่อยู่
ปิงเท่าไหร่วะ
เออเครื่องห้าสิบพี่พี่
โอ้โห โอ้โห daddy กูมากี่โมงสามสองหนึ่งโอเค daddy หนูมาแล้ว daddy ของหนูมาแล้ว ว้ายไม่รู้กูพับบอดกูพับบอด มีอะไรไม่รู้เลยกูพับบอดอ้าว
พี่คิวพี่คิวพี่คิว
อ้าว
เฮ้ยรันบล็อกเลยรัน
ฮะแล้วหนูมองหนูก็โดนระเบิดดิพี่
บล็อกไปเลย
เอ้า
อันแม่
ว้า
ใช่ไอ้ไอ้ไอ้กูจุดก่อนนะมึงใจเย็นนะ
โอเค
เครื่องเป็นสิบ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่บอกไม่ไม่คุ้มเลยว่ะนะให้พี่จุดก่อน
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมอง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 
เก้าอี้มันไม่ใกล้เกิน
เดี๋ยวรันเดี๋ยวรันไอ้นี่
เก้าอี้อะไรแล้วไม่ต้องมีเก้าอี้เกมเนี้ย
เฮ้ย
เอาจริงๆจุดเลยก็ได้เนี่ยจุดเลยก็ได้จุดเลยก็ได
เรือที่แย่ดีโห โอ้ไม่โห
้
เก้าสิบพี่เพิ่งเก้าสิบ
โอเค
เก้าสิบ
เพิ่งเก้าสิบ
เก้าสิบนะเก้าสิบนะ
เอาดิ
เก้าเก้าแล้วจุดเลยไหม
ไปลันไปลัน จุดเลยจุดเลยเราจุด
แหม
ไปจุดเลยจุดเลยจุดเลย
เลย
อ่าจุดแล้ว
วาย วาย
<laughs> พี่คิวโดนอีกแล้ว
กูอีกแล้ว มันเล็กใน
บ้านเล็กตรงนี้มาแล้ว
เฮ้ย มันย้ายหลุมก่อน
ใช่ใช่มันย้ายหลุมแล้ว
ไหนพี่คิวอยู่ไหน
เอ้ามีตาแดงอยู่นี่หว่า <laughs> ลืมบอกอ้าวเออเออ
แล้วเราคานออกประตูกัน เดี๋ยวยื้อไว้นั้น
นี่คานมันคานคานไม่น่าทันนะพี่เลือดไหลไวมาก
โอ้ไม่น่าทันนะเลื่อนไหลไวเลื่อนไหลไวอะไปเลยก็ได้ครับ
ไม่หมายถึงเราอะเราเราเราต่อแต้มอะเราแบบว่าถ้ายื้ออะ
โอ้ขอแตะตูดหน่อยครับ
กำลังไป
แต่ให้พี่คิวหน่อยพี่น้องยื้อน้องยื้อ
ต้องแต่ยื้อว่ะต้องแต่ยื้อว่ะเพราะพี่คานออกประตูได้
คานคานพี่คานคาน
จะตายแล้วครับ
แต่หน่อย เอาไปทันแล้ว
แต่อะไรเขาอยู่หน้าประตู
กำลังไปเพราะเขาเขารู้ว่าเขาคานออกได้อยู่แล้วไง เฮ้ยทำไรอ่ะเพื่อน มันมันแค่ไหนมันแค่
เขาเอ็มบ้ากลับไปอยู่ด้วยแล้วลาก่อน
A few minutes later.
เออรันรู้ป่ะ
ครับพี่
ถ้าสมมติว่า มันปักปีเปอร์แล้วพี่กดโพสดอนวอตอะมันจะเห็นพี่ป่ะ
ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นใช่ไหม
มันจะทำให้พี่เดินช้าอย่างเดียว
เล่นมากี่ซีซั่นแล้วครับพี่
มาเห็นไหม
ตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ
เขารู้จ้ะรันตอบก่อนเฉย
<laughs>
เพราะทำไมรู้ไหมเพราะกูเคยเจอคนกดใส่กูได้แหละแล้วกูก็วางปักปุ๊บแล้วกูก็ตีไม่โดนอยู่ดี
A few minutes later.
เฮ้ยเกิดประจันเกิดประจัน ปั่นละ
โอ้
มันตัวมันเกินไปทุกคนตัวมันแบบวิเลจสูงมากทำรันดีวิเลจหลังบ้านมันอะ
อืม
ลามมันเป็น
นี่แน่
มันเป็นโดนมันมันยังขี้โกงพี่
เฮ้ยเครื่องกูถอยถอย
จะปั่นจริงเหรอมันมานะ
ปั่นปั่นจริง ตัวอะไรมาวะ ว้ายเกชา
ก็บอกแล้วมันมา
ว้ายเกชา เกเก เกเกเอาเขาด้วยตัวเองประเด็นแม่งเอาเขาด้วย
มันก็ต้องเอาดิบอกแล้วไอ้ฉีกเครื่อง
โอ้โห ไม่ฉีกครับฉีกอะไรไร้สาระคุณอย่ามาไร้สาระกับผม มันซ่อมเก้าอี้ต่อหน้ากูด้วย
ชอบเก้าอี้
มันซ่อมเก้าอี้ต่อหน้ากูเลย โอ้ my god เอาเอาเอาไปไหนอะแม่ไปไหนอะ
คงมีป้าเล็กนะ
โอเคครับ โอ้อะไรอะแม่
เอ้โบรแมนเอ้โบรแมน
โอเค สามสองหนึ่ง เอาโดนเฉย ชิบหายละไม่รู้หลักกูวางไว้ก่อนเลย
ลองโดนบิงยัดเดอร์น่าจะมาแล้วล่ะ
เฮ้อ เฮ้อ
บิงมาแล้ว
โอเค แต่พี่ไม่เหลืออะไรแล้ว พี่ไม่เหลืออะไรแล้วสอง
พี่อยู่ไหน
หนึ่งแป๊บนึง
อยู่จุกหลังบ้านเล็กพี่ตรงประตูพระจันทร์อะ
เดี๋ยวพี่อยู่ประจันพี่อยู่ประจัน
อ๋อเดี๋ยวเอาเครื่องให้เสร็จก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปนี่ <coughs>
ว้าวโอ้ยช็อตนี้สวยสวยคนนี้ก็โอ้
ยอด
สุดยอด
สวยอย่างงี้ก็
โอ้ยเข้าปิปเปอร์มาปิปเปอร์ปิปเปอร์ปิปเปอร์
สวยอย่างงี้ก็มิสแกรนด์ เอาปิฮะ
ฮะ
โอ้ปิปเปอร์ครับเกชา
ฮะ
เกชาพิปเปอร์
ปิปเปอร์เกชาปิปเปอร์ครับ
ด่านอ๋อตัวมันพุ่งได้ก็เลยเอาปีเปอร์มาเหรอด่านใหญ่มากเลยนะ
จะให้เดินจะเอาเดินช้าแหละ
ว้ายจะล้มภายในสาม
เฮ้ยแต่ได้หลาย
จะล้มภายในสาม
สอง
เครื่องอยู่
ยังยังไม่ล้ม
สอง
เฮ้ยยังไม่ล้มยังไม่ล้ม
โอเคสอง
ยังไม่ล้ม
เมื่อไหร่มันล้มนะพี่
ยังยัง ได้อีก
พี่อยู่ไหนขอความขอความ
โอ้สวยคนนี้ก็มิสแกรนสวยคนนี้ก็มิสแกรน
นี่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 
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
โอ
ตัวตัว
แล้วเห็นแล้ว
้
ข้อความน้องตัวข้อความ
เมนเอมมาแต่เกิด
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลย
เมนเอมมาแต่เกิดครับ
รันเองกับเอ้ยไม่ใช่ไอ้เองกับพี่คนละเครื่อง
เมนเอมมาครับ โอ้สวยคนนี้ก็มิสแกรนแล้ว
บอกได้แล้วหา
ไอ้แต่
ครับ
ทั้งคู่
ดีอยู่นานอยู่
อะไรครับ
หาทั้งคู่วนก่อนทั้งคู่วนก่อนทั้งคู่วนไม้แรกหนึ่งคู่
โอเคครับ one half one half ไอ้สวยครับสวยครับ
มานี่มานี่มานี่
เฮ้ยไม่ไม่ดีมั้งร้านไม่ดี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 
เอ้ยกึบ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 พี่คิวเร็ว
ว่ากูตายอยู่ดีรันว่ากูตายอยู่ดีอันนี้
ไม่ไม่หนูฟัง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 
ว่ากูตายอยู่ดี
ให้รันบล็อกดิให้รันบล็อกไป
ว้าวว้าว้
เอ ยรันบล็อกอะ
ว้าว พ่อกูมายังพ่อกูเก้าวิพ่อกูเก้าวิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเก้าวิอย่าเพิ่งพ่อกูก็เอาหันไปเอารันแทนนั่นน่ะ
แล้วก็ไปช่วยรันด้วย ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปช่วยรันด้วยเขาจะเอาไทยเหลี่ยมไปช่วย
ดีแล้ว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 
โอเคครับขอบคุณครับฟูอุ้ยแม่มาจะเกิด
โอเคครับฟู
หรือว่าจะไปปั่นไปช่วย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 
ครับ เออไปแล้วครับ มึงสิไปช่วยมึงก็ดิไปช่วยให้กูไปช่วยทำไม
ไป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 เอา footage ไหมหน่อย
โอ้ยฟุตเทจอะไรครับแป๊บนึงครับ
ก็ไปช่วยมา
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอา
เห็นเก้าอี้ไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เอา เอา
เห็นไหมเห็นเก้าอี้ไม่ได้
เอา
เดี๋ยวเขาไปดึงเฟสสองให้
โมเอาไปหาพี่คิวไปหาพี่คิว
ไม่มาครับ วู้ฮู้ ช่วยเลยครับอ้าวเดี๋ยวอ้าวเดี๋ยว
ไม่มีพี่มีแค่พี่นี่
อ้าว ไอ้นินมึงไม่ช่วยวะ
เอ้าเขาให้ตัวเองไปช่วยตัวเองต้องเป็นคนดึงไม้แรกเดี๋ยวเขาดึงไม้เฟสสองไง
โอเค
มาปั่นเครื่องคริสต์มาสเลยถ้าถ้าฉีกถ้าฉีกรอดอะ
เอารันต่อเอารันต่อเอารันต่อโอเคโอเคโอเค
มามาเครื่องคริสต์มาส
ไป
ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้อะไรอะครับเล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยคนนั้นนะครับไปแล้ว
นะ ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวมันจะเป็นปั่น
<laughs> ไปแล้วเครื่องคิดมากเนาะเขาสับแล้วอะเขาไม่เอาปิปเปอร์อะ
โอเปลี่ยนเป็นเบียร์
อ๋อเปลี่ยนบิงสวยแสดงว่าท้ายเกมเธอไม่มีของใช้แต่ไหนคิดมัด
ในเกมไม่มี teleport ครับกู
ไหนเครื่องคิดมัด
ไปคริสต์มาสเลยต้นคริสต์มาสมันมีอยู่อะ
มีเครื่องหนึ่งเห็นละเห็นละเห็นละหลุมก็อยู่คิดมัดนะ หลุมคิดโอ้โหเครื่องยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขอร้องละ
ไอ้อิงช่วยบล็อกเด้อ
ปั่นอยู่ฮาฟ
ได้ได้
ไม่มี tele ท้ายเกมนะ
ฮาฟ แป๊บนึงนะฮาฟ
โอ้ยพี่ พี่ใจพี่ใจเย็นเด้อ
เออ
เออพวก
พี่
พี่รู้พี่พี่รู้
พี่ใจเย็นกันนะฮะสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะพี่พี่แป๊บนึงค่ะยื้อๆกันหน่อยนะคะ ห้าสิบแล้วค่ะ โอ้ยเอ็มม่าทำดีแล้วค่ะตอนนี้ อ๋อจะหกสิบแล้วค่ะบล็อกบล็อกตายบล็อกตายค่ะบล็อกตายค่ะตายได้ตายค่ะ
บล็อกบล็อก บล็อกนายไปเลยอิง
เสียได้เสียนะคะแปดสิบแล้วค่ะแปดสิบแล้วค่ะ
ฉีกฉีกฉีกไปประตูเลยพี่ฉีกประตูเลยฉีกประตูเลย
เฮ้ยล็อก โอเคโอเค
ฉีกฉีกไปประตูฮะ
เอ้าโดนใครโดนพี่ดิ
โดนพี่เนี่ย
เก้าสิบค่ะเก้าสิบค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องรันหนี
เดี๋ยวเขาอุ้มพี่ไง
เอาไงเอาไงอ้าวจุดแล้วละกันโอ้
จุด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 
my god
เอองงงงเขางง
เอ็มม่าเปิดประตูอยู่ค่ะ
เขาเอาพี่รันต่อ
เอ็มม่าเปิดประตูนะคะ
อยู่กับรันอยู่กับรัน
โอเคเลย
ไอ้เราเนี่ยจะไม่รอดรีเปิด
เปิดอยู่
พี่
กูเปิดประตูช้าไว้เหี้ย
<laughs> ให้อิงเปิดเนี่ยนะ
กูเปิดช้าเหมือนกันนี่
<laughs> ให้อิงเปิดเนี่ยนะมึงตลกแล้วไอ้นี่มึงตลกแล้ว
เปิดช้าเหมือนกันเชี่ยลืม
ไม่นะน้องลานตายแทนพี่เลยอะ น้องลาน
ไอ้ยิง
น้องลา
มึงอยากรอดไหมเดี๋ยวปั่นไว้เองเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
น น้องลา
เอาเอาหน้าเอาหน้าผูกประตูหน้าผูกประตู
น มันไปทางไหนวะ เดี๋ยวเขาล่อเผื่อมันมาประตูนี้เขาล่อเผื่อมันมาประตูนี้
เดี๋ยวออกออก
เปิดแล้วเปิดแล้วประตู
เดี๋ยวนะ อ้าวเปิดแล้วเหรออ้าว
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ใช่ใช่
อ้าว อ้าว
<laughs>
อ้าว โชคดีไม่มีคนตายกูไปแล้ว
พวกนี้ไม่เป็นคนตาย
เศร้าเลยว่ะ
เศร้าอ่ะ
เศร้า
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ